ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมสำหรับแทงน้ำขนาด 6,000 ลิตรนะครับหลังจากที่เรามาขุดเจาะแล้วก็ติดตั้งแทงน้ำโซล่าเซลล์นะครับวันนี้ก็ ส่งมอบให้กับทางลูกค้านะครับผมการติดตั้งก็อยู่ประมาณ 5 วันนะครับวันนี้พาทุกท่าน มารับชมไปพร้อมๆกันสำหรับแทงน้ำตัวนี้ความสูงอยู่ที่ 6 เมตรนะครับผมเป็นตัวขนาด 6,000 ลิตรถัง 3,000 ลิตร 2 ใบนะครับพร้อมกับโซล่าเซลล์6แผงแผง mono half cell รับแสง 2 ด้านนะครับ จำนวนด้วยกัน 6 แผง แล้วก็ปั๊มน้ำขนาด 1,500 วัตต์ 2 แรงม้านะครับเราลงปั๊มไปที่ 80 เมตรนะครับผมบ่อนี้เรา ลงมือขุดเจาะเองนะครับความลึกอยู่ที่ 180 เมตรนะครับผมวันนี้ก็ ส่งงานนะครับเป็นตัวแท้งน้ำนะครับผม บันไดบนข้างนะครับเหล็กกัลวาไนซ์อย่างแข็งแรง แล้วก็สวยงามนะครับ ลูกค้าก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมจะเปิดน้ำดันน้ำหยดดันสปริงเกอร์นะครับหรือว่าดันเข้าบ้านเข้าสวนนะครับผมได้เลยนะครับ น้ำถือว่าโอเคนะครับน้ำดีแล้วส่วนการทำงานของปั๊มนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผม ตอนกลางวันนะครับจะเปิดดันน้ำขึ้นแท้งนะครับเพื่อที่จะไป เก็บไว้นะครับผมเวลาเราจะเปิดใช้งานนะครับเราสามารถเปิดได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันตอนเย็นตอนที่ไม่มีแสงแดดนะครับ เวลาที่มีแดดปั๊มก็จะออโต้โดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องมาเปิดปิดนะครับ ระบบสั่งการด้วยลูกลอยนะครับเวลาน้ำเต็มถัง
มันยังไม่ครบนาทีหรือเปล่า
ปั๊มก็จะ หยุดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาไม่อยู่บ้านนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะล้นถัง การใช้งานก็ง่ายๆนะครับผมไม่ยากเปิดเบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับ น้ำก็จะมีใช้ตลอดนะครับผม24 ชั่วโมงนะครับ ก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับผมตัวนี้ ออกแบบนะครับ ด้วยบันไดวนข้างนะครับแล้วก็เป็นเหล็ก กล่องกัลวาไนซ์นะครับผมกันสนิมอย่างดีนะครับส่วนตัวเสาก็ขนาดนะครับอยู่ที่4x4 ส่วนความกว้างนะครับของเสาก็อยู่ที่ 2 เมตรคูณ2เมตร50นะครับส่วนฐานราก ฐานปูนนะครับอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ ก็สวยงามนะครับส่วน ความสูงนะครับจาก ฐานรากไปหาก้นถังอยู่ที่6เมตรเต็มนะครับแล้วก็ต่อขึ้นไปอีก2เมตร50นะครับเป็น ตัวตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่8เมตร50ส่วนตัวถังเป็นถัง UV นะครับถังแกนิกอย่างดีนะครับกันตะไคร่น้ำจะไม่มีตะไคร่น้ำในถังนะครับ น้ำจะใช้งานก็สะอาดนะครับผม เวลาเราเปิด ก็จะไม่ไปอุดตันสายน้ำหยดหรือว่าสปริงเกอร์หรือว่าก๊อกน้ำนะครับที่เราใช้งานนะครับเป็นถัง กันตะไคร่นะครับ แล้วก็เกลียวแบบดีเลยนะครับทองเหลืองอย่างดีนะครับ แล้วก็มีบอลวาล์วปิดเปิดนะครับ ส่วน ฐานของก้นแท้งนะครับเราจะใช้เป็น เหล็กทั้งหมดนะครับ เราจะไม่ใช้เป็น smart นะครับ smart board เราจะไม่ใช้นะครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งาน ที่ยาวนานนะครับ นี่ครับเพิ่มเติมก็ อยู่ที่ลูกค้านะครับผมลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ห้องด้านล่างนะครับอยากจะทำเป็นห้องเก็บของ เป็น ห้องน้ำนะครับ หรือว่าด้านบนนะครับผมอยากจะทำเป็นที่ชมวิว ที่นั่งพักผ่อนนะครับ ก็สามารถบอกเราได้นะครับผมส่วนสเปคนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าโอเค วันนี้ก็โดยประมาณนะครับเรามานำเสนอ ผลงานนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะไปนำเป็นแนวทาง ไปปรับปรุงใช้ที่สวนของทุกท่านนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานเราด้วยนะครับผม การขุดเจาะน้ำบาดาลการติดตั้งแทงน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เรารับประกันนะครับ2 ปีมีปัญหา มีทีมช่างนะครับวิ่ง service หน้างานให้ตลอดนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้ามันมีปัญหาจุดใดจุดหนึ่งนะครับผมก็โทรมาได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมมาประมาณ มารีวิวประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว EP หน้านะครับเรามาพบกันว่าเราจะ ไปเจอที่จังหวัดไหนนะครับส่วนวันนี้อยู่ที่นครราชสีมาอำเภอปากช่องนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม